วันนี้วิดีโอตอนนี้ครับมาสเตอร์จะสอนการนะครับเขียน ยู ไอ บนภาษา Dart บน PlatForm Flutter ของ Google ตามที่เราออกแบบ เรามาดูแบบของเรากันครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน อี ดับเบิลยู ที ซี เราทำเลยเหรอครับ เรารับเขียน mobile app ทั้ง Android และ iOS ครับ ส่ง requirement ที่คุณอยากได้มาให้มาสเตอร์ตีราคาตีราคาให้ฟรีๆเลยนะครับ ว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ ใช่ครับ เราทำ training ด้วยทั้ง in-house office คือไปสอนที่ออฟฟิศคุณ หรือจะมา sit in กับที่บางนาก็ได้นะครับ หาวันสะดวกสักสี่วัน ทักคุยกับมาสเตอร์ได้ ถูกต้องครับ ในช่วงโควิดนี้มาสเตอร์ทำตัวออนไลน์คอร์สด้วยนะครับ คุณสามารถเรียนออนไลน์คอร์สกับมาสเตอร์ผ่านโปรแกรม Zoom หรือว่า AnyDesk ได้นะครับ ข้อดีของตัวออนไลน์คอร์สมาสเตอร์คือว่าจะเรียนกันแบบตัวต่อตัวหรือตัวต่อทีมนะครับ คุณนะครับส่งหัวข้อที่คุณต้องการเรียนมา แล้วมันจะสอนตามที่คุณต้องการเลยครับวันนี้วิดีโอตอนนี้ครับมาสเตอร์จะสอนการนะครับเขียน ยู ไอ บนภาษา Dart บน PlatForm Flutter ของ Google ตามที่เราออกแบบ เรามาดูแบบของเรากันครับ แบบของเราเป็นแบบนี้ครับ จะมีโลโก้ จะมีตัวอักษร ตรงนี้มันเรียกว่า App Name จะมีช่องในการกรอก User ช่องในการกรอก Password จะมีปุ่ม Login แล้วก็ด้านล่างสุดเนี่ย ก็จะมีตัวอักษรที่คลิกได้เขาเรียกว่า Text Button ที่คลิกแล้วนะครับ ที่คลิกแล้วเนี่ย มันจะเล้าไปที่หน้าอีกหน้าหนึ่งแบบนี้นะครับ มาเรามาเริ่มกันครับ จากวิดีโอตอนที่แล้วเนี่ย เราทำตัวนี้ไว้ อันนี้ไม่ต้องขอนั่นก่อนนะครับ แต่ตอนแล้วเนี่ย เราทำตัวนี้ไว้คือว่า ถ้าฉันต้องการสั่งรันนะครับ ตัว main dot dart จะทำงาน main dot dart จะทำการนะครับ เอา array ของค่า match มาอยู่ที่ property route นะครับ และตรง initial route เนี่ย จะดึง string ของเราตัวนี้ครับ เอาค่าข้างหลังมาก็คือไปเปิด อ่า stateful นะครับ stateful ของตัว auth นะครับ จะทำการนะครับ สร้าง state และโยนกลับมาให้ main มาโชว์แบบนี้นะครับ โอเค ดูนี่เห็นไหมครับเนี่ยนะครับ ฉันทำการรันปุ๊บ มันจะทำการเอาคำว่า this is auth มาโชว์ตรงนี้นะครับ ต่อไปทีนี้มาสเตอร์จะเริ่มต้นจากการเอาโลโก้มาใส่ก่อน ดูนี่นะครับ เอาโลโก้มาใส่ก่อนคือตัวนี้นะครับ มาสเตอร์ก็จะไปที่เว็บไซต์ครับ เว็บไซต์ไหนก็ได้ ไม่ซีเรียส มาสเตอร์ก็ไปที่เว็บไซต์ก่อนนะฮะจะเปิดเปิดเบราว์เซอร์กันมาก่อน ไปหารูปภาพสวยๆกันครับ ไม่ยากนะครับ ไปนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ เอ๊ะมาสเตอร์เปิดเบราว์เซอร์แล้วนี่นะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับ แล้วก็ที่เว็บไซต์นี้ครับ มันจะใช้บริการของ Icon Finder ครับ ICON Icon Finder เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่มีไอคอนฟรีและเสียตังค์นะครับ ฉันต้องการทำแอปที่เกี่ยวข้องกับ อีบุ๊กของการ์ตูนนะครับ แล้วก็พิมพ์ search หาเลย C A R T O O N การ์ตูนง่ายๆแบบนี้ครับ การ์ตูนนะครับ แล้วก็ นะครับ ลองนี้การ์ตูน B O K Book ง่ายๆแบบนี้ครับ ลอง search หาได้ว่ามีไอคอนที่เกี่ยวข้องกับตัวนี้ไหมนะครับ ฉันขอตัวที่เป็นฟรีเท่านั้นนะ เห็นไหมครับ มันก็จะได้คาบนี้ขึ้นมาแล้ว ก็มองหาครับว่าตัวไหนจะมาเป็นไอคอนของเราได้บ้างนะครับ สมมุติว่ามาสเตอร์เจอไอ้รูปตัว ตัวหนอนนี่นะไม่ได้ว่ามันน่ารักดีนะครับ แล้วก็ทำการคลิกเข้าครับ เออ นี่มันมันเสียตังค์นี่นะ ฉันขอตัวฟรี เอ๊ะตัวฟรีมีแค่นี้เองนะครับ เอาอะไรดีล่ะ เอาอันนี้แล้วกันนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ พอได้มาปุ๊บเนี่ย ถ้ามาสเตอร์ทำการโหลดตอนนี้เนี่ย นะครับมาสเตอร์จะได้ รูปนี้มาเลย แต่ไม่ได้ไม่เอาครับ ฉันขอ edit หน่อย เอ๊ะ เดี๋ยวเพิ่งนะ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ฟรีอีบุ๊กนะครับ อือฮึอือฮึเดี๋ยวผมขออนุญาตกดถอยหลังไปนิดนึงก่อน ลอง search ใหม่ดีกว่า ฉัน search หาคำว่าการ์ตูนเฉยๆดีกว่า search การ์ตูนเฉยๆนะครับ การ์ตูนนะครับ หาการ์ตูนซิ นะครับ ฉันขอดูที่เป็นฟรีเท่านั้น นะครับ การ์ตูนที่เป็นฟรีเท่านั้นนะครับ อย่าเพิ่งนะครับ อือฮึเฮ้ย ตัวตัวหมานี่น่ารักดีนะครับ แต่ว่ามันก็จะเอาตัวเอตัวฮิปโปนี่ก็น่ารักนะครับ โห น่ารักไปหมดเลยนะครับ เอาหมาดีกว่า ไม่ได้ชอบหมาครับ คลิกหมาทันทีนะครับ แล้วก็ขอ edit หมาหน่อย นะครับ edit หมาหน่อย อ่า นะครับ มันสามารถ edit ได้ครับ ง่ายมากนะครับ โอเค ทุกอย่างโอเคแล้วนะครับ มาสเตอร์ก็อาจจะทำการเปลี่ยนมาเล็กๆน้อยๆครับ เช่นตัวสีของตัวนี้นะครับ สีของตัวเนี้ยมาสเตอร์ แต่มันหมาสีน้ำตาลมันสวยอยู่แล้วล่ะนะครับ แต่มาสเตอร์อยากใส่อะไรเข้าไปหน่อยนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่า ปั๊บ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 คุณนะครับ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนได้ครับ ฉันขอเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็นสีออกส้มๆ ส้มไปนะครับ แบบนี้ไปนะครับ cancel ดีกว่า ใช้สีเดิมมาดีแล้วนะครับ แต่ขอเพิ่มตัวอักษรดีกว่า ฉันขอไปที่ text ตัวนี้นะครับ พิมพ์ไปนะครับ แล้วก็ ung ไปง่ายๆแบบนี้ครับ ฉันก็ทำการใส่ text ครับง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมาก เอาหมาใส่หน้าหัวอึ่งนี่แหละ นะครับ โอเค เห็นไอเดียไงนะครับ นะครับ แบบนี้ นี่กัน อืม เป็นไอเดียครับอ่าขึ้นมาแบบนี้ นะครับนะครับ แล้วก็ให้เขาเป็นสีขาวดีกว่า ฉันปรับ นะครับ ให้เป็นขาวก็คือ เอฟ หก ตัว นะครับ โอเคไปนะครับ เสร็จแล้วให้เขาหนาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับปั๊บตัวนี้ ฉันต้องการ text font size แบบนี้ อือฮึอือฮึอือฮึโบ๊ะไปนะครับ ให้มันหนาๆไปแบบนี้ จะเอียงด้วยยังได้เลยนะครับ เอา อย่างเงี้ยดีละนะครับ โอเค ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก โอเค เสร็จแล้วทีนี้มาสเตอร์ก็จะ ให้ใหญ่ๆหน่อยครับ นี่นะครับ แบบนี้ง่ายๆนะครับ โอเค แล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดลงมา ห้าหนึ่งสอง คือมาสเตอร์ทำการแสดงคุณเห็นว่าไอคอนที่คุณโหลดมาเนี่ย คุณสามารถที่จะทำการนะครับอ่า edit มันได้นิดหน่อยนะครับ เปลี่ยนสงเปลี่ยนสีก็ตามเรื่องนะครับ หรือจะทำการใส่ตัวอักษรภาษาไทยไม่ได้นะครับ ได้แค่ภาษาอังกฤษนะครับ แค่นี้มันก็จะมีเป็นไอคอนของคุณคนเดียวในโลกนี้แล้วนะครับ ต่อไปครับ ให้คุณกลับมาที่ตัว วี เอส Code ครับ ให้คุณทำการสร้างโฟลเดอร์เปล่าๆนะครับ cursor วางตรงว่างๆนี่หนึ่งทีนะครับ สร้างโฟลเดอร์เปล่าชื่อว่า image image es sun นะครับ สร้าง image ขึ้นมาหนึ่งตัว แล้วก็ไปเอา รูปภาพที่คุณโหลดมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มาทำการ rename ให้หน่อย เพราะว่าชื่อเป็นตัวเลขแบบนี้มันไม่สามารถใช้ได้ครับ ฉัน rename หน่อยครับ เป็น logo logo ง่ายๆแบบนี้ แล้วก็ลากมันไปอยู่ไว้ใน image แค่นี้เองครับ เห็นไหมครับ คุณก็จะได้ภาพโลภาพจะมาใช้งานละ ขั้นตอนต่อไปครับ คุณต้องไปที่ pubspec dot yaml แล้วก็ทำการบอกกล่าวมันว่า มันมีแหล่งกำเนิดภาพอยู่ตรงนี้นะ ให้คุณลงมาประมาณที่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า เนี่ย จะเจอคำว่า image dot blur มันจะทำการลบ image dot blur ออกไป แล้วก็ทำการ drag hashtag ตรงนี้นะครับ อย่าไปลบเครื่องหมาย hashtag นะครับ ใช้วิธี คลายล็อกโดยการกด Ctrl หารหรือ Ctrl slash นั่นเอง นะครับ กด Ctrl slash เพราะว่าถ้าเราไปลบเลยเนี่ย ตำแหน่งมันจะเปลี่ยนแล้ว pubspec pubspec dot yml เนี่ยหรือ yaml เนี่ยมันจะ error แค่นี้เองนะครับ ให้ทำการนะครับ อัปเดตตัว dot package นะครับ โดยการกด Ctrl S หนึ่งที กด Ctrl S เนี่ยมันจะมีคำว่า flutter package ขึ้นมาแบบนี้คำถามว่าทำทำไมล่ะ เพราะว่าฉันต้องการอัปเดตไฟล์ที่ชื่อว่า dot package dot package เนี่ยเราสามารถดูได้ แต่เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงมันได้นะครับ เราจะเปลี่ยนแปลงผ่าน pubspec dot yaml นั่นเอง ตอนนี้มันรู้แล้วว่ามีรูปภาพอยู่ในตำแหน่งกำเนิดตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปครับ มันได้ไปที่ตัว authent นะครับ มันได้เอา cursor วางอยู่ตรง text ตัวนี้ ฉันจะแทนที่ตัวนี้ครับ ฉันจะใช้ im image ครับ มองหาคำว่า i ใหญ่ดีกว่า image นะครับ dot a ครับ access นะครับ แล้วก็ single quote i m a i m a g e s slash slash นะครับ logo dot png ตามตำแหน่ง path นี่ไง รูปภาพอยู่ใน image มี s image มี s logo png แบบนี้นะครับปักเป็นตัว YAML ด้วยนะครับ image มี s แบบนี้ด้วยนะครับ โอเค ถ้าอยากถูกต้องให้คุณทำการกด Q ออกก่อน กด Q ออกก่อนนะครับ เลิก run ก่อน แล้วค่อย flutter run ใหม่ เพื่อให้มันเอาภาพเนี่ยเข้าไปในตัวเครื่องก่อน แล้วคุณจะได้ภาพครับเป็นแบบนี้ ใจเย็นนะครับ ดูที่กินวิธีการนะครับ มันได้กำลังดีไซน์เอารูปภาพมาทำงานตรงนี้ ตรงนี้ทำงานที่ตรงรูปภาพนี้อยู่ ทำงานตรงรูปภาพนี้อยู่นะครับ โอเค ให้เสร็จก่อน ง่ายๆครับ สิ่งแรกมาเตอร์มาที่ตัว Authent นะครับ แล้วก็ทำการนะครับ สร้าง widget image ที่ขึ้นมาหนึ่งอัน เราจนเสร็จครับ ครับมาได้ได้มาแล้ว ใจเย็นนะครับ ผ่อนคลายไม่เครียด คุณทำได้ครับ อ่ะ ได้ภาพมาเรียบร้อยแล้ว ง่ายดีไหมนะครับ แต่ภาพภาพนี้มาเตอร์คิดว่ามาเตอร์ใช้บ่อยครับ ตอนนี้มาเตอร์เกิดแนวคิดว่า ถ้าภาพใช้บ่อยเนี่ยมาเตอร์จะไม่มาสร้างเก็บไว้แบบนี้ครับมาเตอร์จะเก็บไว้เป็น utility ดีกว่านะครับ คือของที่ใช้ร่วมกัน ดูวิธีการนะครับมาเตอร์จะมาที่ widget ตัวนี้ครับ ที่ lib ตรงนี้ครับมันตอนนี้มันมีโฟลเดอร์ชื่อว่า widget widget ทำการเก็บไฟล์ทุกอย่างที่ทำการสร้าง widget ให้เรานะครับ แต่มาเตอร์จะทำการสร้างสิ่งที่ใช้ร่วมกันครับ cursor วางที่ lib สร้างโฟลเดอร์เปล่า ตั้งชื่อว่า unit หรือ utility ก็ได้แต่ชอบส่วนใหญ่มาเตอร์ชอบใช้คำว่า utility แปลว่าของของอุปโภคบริโภคของที่ใช้ร่วมกันนะครับ ตรง utility ตรงนี้สร้างไฟล์เปล่าหนึ่งอัน มันจะตั้งชื่อว่า my underscore style style dart dart ฉันต้องการสร้างไฟล์เปล่าๆหนึ่งตัวชื่อว่า my style dart ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับทำการ import package ให้เรียบร้อยซะแต่แล้วก็ทำการสร้างคลาสขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ จะตั้งชื่อมันว่า my ตัวใหญ่ s ตัวใหญ่ s t y l e style แบบนี้ คุณก็จะได้ my style มาเรียบร้อยแล้ว เก็ตมานะครับ โอเค ต่อไปทีนี้ master จะ enter enter ลงมานะครับ ฉันจะทำการสร้าง constructor ครับ mys my style object นะครับ my style object ผมได้เปิดใส่ semicolon แล้วก็ทำการเริ่มสร้าง field นะครับ field ตัวแรก master ทำการสร้าง field ที่เป็น WID ครับ widget ตั้งชื่อว่า show logo แล้วกัน logo logo นะครับแล้วเปิดใส่เป็น arrow function แล้ว master ก็ขี้เกียจ copy ครับขี้เกียจพิมพ์เองไปเอามาเลยครับ ฉันทำการ drag ตัวนี้ไว้ Ctrl X และมาที่ my style Control V semicolon อย่าลืมล่ะนะครับแต่แล้ววิธีการ call ใช้ครับ ก็เหมือนเดิมครับที่ authent ตัวเนี้ย มันจะ call constructor ก่อน mys my style แล้วก็ dot นะครับ จะเจอก็โชว์โลโก้ เห็นไหมครับ นี่เราจะ call เราสามารถ call widget ที่อยู่ในคลาสอีกคลาสหนึ่งนี่คลาสชื่อ my style แบบนี้นะครับ โดยการใช้ constructor ของมันตัวนี้ constructor ของมันเนี่ยนะครับ constructor ของมันเนี่ยมาทำการ call field นะครับพอ call field เสร็จปุ๊บเนี่ยด้านบนจะมีการ import package มาเอง ฉันลองกด R เล็กใหม่ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เพราะว่ามันได้ค่าเหมือนเดิมแหละ get ไหมไม่งงนะ เพราะว่ามันต้องการเอามันไปใช้คราวหน้าไง เดี๋ยวตอนทำ pop up หรือตอนที่เราต้องการจะเอาโลโก้มาโชว์เรื่อยๆเนี่ยคุณก็จะง่ายขึ้นแล้ว ไม่งงนะครับ ต่อไปครับทีนี้มาสเตอร์ว่ามันใหญ่เกินไป ฉันจะล้อม ฉันจะล้อมนะครับ ฉัน cursor วางครับ ฉัน wrap กดที่หลอดไฟตรงนี้นะครับ เอา cursor วางที่ My Style หรือโชว์โลโก้ได้นะนะครับ กดที่หลอดไฟเนี่ยจะมีคำว่า wrap ด้วย container นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามใส่คอมมาให้หน่อย ถ้าคุณเอาคอนเทนเนอร์ไปล้อมเนี่ย คุณสามารถใช้ property ของคอนเทนเนอร์ต่างๆ ได้นี่ไง จะมี width มี color ต่างๆ ฉันต้องการให้สิ่งนี้มัน W ครับ กว้าง คิดตามมาสเตอร์นะครับ สิ่งสิ่งนี้เนี่ยมาสเตอร์จะให้มันกว้างตามขนาดของจอนะครับ ส่วนใหญ่มาสเตอร์จะใช้วิธีคือกดเป็น ร้อยห้าสิบ แบบนี้ สมมุตินะ เป็น ร้อยห้าสิบ กด R เล็กไป มันก็ O นะ เป็น ร้อยห้าสิบ พิกเซลนะครับ แต่ข้อเสียของการตั้งค่า ร้อยห้าสิบ แบบนี้เนี่ย สิ่งที่ตามมาคือมันจะสวยเฉพาะจอเล็กๆไง ถ้าเป็นจอใหญ่ๆแบบเทปเพจเนี่ย จะพบว่ามันเหลือแค่นิดเดียวเอง get มา นั่นหมายความว่ามันจะเล่นมุกแบบนี้ครับ ดูนะครับ มันต้องเอา cursor ไปวางอยู่ที่สิ่งนี้ก่อน ก็จะวางที่สิ่งนี้นะครับ ฉันจะทำการนะครับประกาศตัวแปรหนึ่งตัวครับ ฉันไปที่ตัวตรงนี้ ฉันประกาศตัวแปรที่เป็น d double ครับ d o u d o u double ครับ double นะครับ มันจะตั้งชื่อว่า S C R W E N screen ตัวก็รอดนะครับ เสร็จแล้วเมื่อไหร่ก็ตามถ้า build ทำงาน ฉันจะ S C screen ตัวนี้ มีค่าเท่ากับอะไรครับ M E D I ครับ media query ครับ M M ใหญ่ดีกว่า M E D I นะครับ media D I E Q ครับ media query media query dot of tab dot s sun size dot w ตัวนี้มีความหมายว่ามันจะทำการค้นหาหรือว่าตอนนี้คุณอยู่ในจออะไร คุณอยู่ในจออะไรเอาลองเล่นดูนะครับ สมมุติว่ามันจะรู้มันต้องอยากรู้ว่าสกรีนของมาสเตอร์คืออะไรมาสเตอร์จะ print print ลองเล่นดูครับ ฉันจะ print single quote ว่า S C R W E N screen มีค่าเท่ากับ dollar sign S C screen แบบนี้ หาก่อนว่าเราอยู่ในจอขนาดไหน ขอ refresh โดยการกด R ใหญ่หนึ่งทีดิ เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ template นะครับอันนี้ไม่ต้องใช้ตัว emulator นะครับฮะเห็นไหมครับมันบอกว่าฉันอยู่ในจอที่มีขนาดความกว้างอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด พิกเซล ไม่งงนะเห็นไหมนะครับต่อไปครับทีนี้มาสเตอร์จะใช้โลโก้เนี่ยให้มันใหญ่ประมาณหนึ่งในสี่มาสเตอร์ก็จะเอาตัวนี้ นะครับเอาสกรีนตัวนี้มาสเตอร์จะไม่ใช้ไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบแหละ จะใช้เป็นเอาค่าของตัว เอส ซี สกรีนตัวนี้ นะครับมาทำการ star ครับนะครับเอามา star คือมาคูณครับกับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ นะครับลองกด อาร์ เล็กดูครับเห็นไหมครับเราก็จะได้ค่านั่นหมายความว่าถ้ามันไปอยู่ในจอจอไหนเนี่ยมันจะมีขนาดเท่ากับหนึ่งในสี่ของจอเสมอ ง่ายๆดีไหมนะครับเราก็จะเริ่มง่ายขึ้นละโดยการวัดขนาดของจอเสมอนะครับ โอเคครับขยับค่าต่อตอนนี้เราได้ค่าจอเรียบร้อยแล้วนะครับจากตรงนี้ เราได้ค่าจอเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคโอเค ฮะนะครับแต่ตอนนี้มาสเตอร์ว่าวิดีโอมันเริ่มยาวไปแล้วเดี๋ยวมาสเตอร์ขออนุญาตเบรกวิดีโอนิดนึงดีไหมครับเพราะว่าไม่อยากให้วิดีโอมันใหญ่มากนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยมาสเตอร์จะมาต่อยอดจากตรงนี้ครับวันนี้เราได้เรียนรู้ในการนะครับเอารูปภาพเนี่ยมาใส่แล้วเรียนรู้ในการหาขนาดของจอและขนาดจอมาหาประโยชน์แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำในส่วนของ text field กัน ตัวตัวตัวของตัว text แล้วก็ text field ต่างๆกันนะครับวันนี้มาสเตอร์ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ